Home Around คลิปนี้ค่ะไหมพามาชมบ้านโครงการใหม่สวยๆเลยนะคะ ในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนจากแสนสิริ ในทำเลศาลายาปิ่นเกล้าที่ใกล้มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาและทางด่วนค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับใหม่นะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆใน Home Around จาก Home Buyer ค่ะ ทุกคนเห็นไหมแต่งตัวขนาดนี้คงเดาไม่ยากใช่ไหมว่าโครงการที่จะพามาวันนี้จะ feeling ไหนไหมบอกเลยนะคะ จะพาทุกคนนะคะมาพักผ่อนในโครงการที่อยู่อาศัยที่ได้บรรยากาศเหมือนเมืองตากอากาศริมทะเล กันที่โครงการอณาสิริศาลายาปิ่นเกล้านั่นเองค่ะ ตรงนี้คือแค่พื้นที่ส่วนกลางของเขาสวยมากๆเลยนะ ไหมบอกเลยนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยเขามีการดีไซน์คอนเซปต์นะคะให้ออกมาในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนเพราะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเมืองซันโตรินีของประเทศกรีซนั่นเองค่ะ ที่โครงการอณาสิริศาลายาปิ่นเกล้าซึ่งที่นี่ค่ะเขาเป็นบ้านโครงการใหม่จากแสนสิริเลยค่ะ พัฒนาเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดสองชั้นทั้งหมด สองร้อยสามสิบ ยูนิต บนที่ดินโครงการรวมอยู่ที่ สี่สิบสี่ ไร่กว่าๆมีแบบบ้านให้เลือก สาม แบบค่ะ ที่ดินเริ่มต้นประมาณ สามสิบหก ตารางวา ไปจนถึง ห้าสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตร กับฟังก์ชันบ้าน สี่ ห้องนอน สามถึงสี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ รองรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยายอยู่ สองถึงสี่ คนได้สบายๆเลยค่ะ บ้านเดี่ยวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ คือแบบบ้านที่ชื่อว่าเลเซ่นั่นเองค่ะทุกคน ที่ดินของเขานะคะจะเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็สามารถจอดรถนะคะได้ สอง คันนั่นเองค่ะ แบบเลเซ่นะคะก็จะเหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดขยายอยู่ประมาณ สองถึงสี่ คนกำลังดีสำหรับบ้านในโครงการนี้นะคะใหม่บอกเลยว่าสวยมากๆแล้วก็สะดุดตาค่ะ เพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากสถาปัตยกรรมแถบเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองนะคะ ก็ถ่ายทอดออกมาได้ดูโดดเด่นไม่ซ้ำใครเลยค่ะ ดูมีความหรูหราค่ะ แต่ว่าแฝงไว้ด้วยความอบอุ่นแล้วก็ผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ที่จอดรถของแบบบ้านเลเซ่ค่ะ สามารถจอดรถได้บริเวณนี้ สอง คันกำลังดีนะคะ ขึ้นลงได้อย่างสบายเลยค่ะ ประตูทางเข้าของเขาจะมี สอง ทางด้วยกันนะคะ ที่เห็นอยู่บริเวณที่จอดรถตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูทางเข้าที่เชื่อมจากที่จอดรถนั่นเองค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่อะเขาจะนิยมเข้าออกบริเวณนี้เนาะเพราะมันสะดวกพอจอดรถปั๊บก็เข้าสู่ในตัวบ้านได้เลย ส่วนประตูทางเข้าหลักของแบบบ้านเลเซ่นะคะ ทุกคนด้านหน้าตรงนี้เขาจะทำสเต็ปพื้นขึ้นมานะคะ เป็นพื้นที่ของเฉลียงให้นั่นเองค่ะ กรอบประตูและหน้าต่างที่โครงการให้นี่นะคะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมสีเทาอมดำนั่นเองนะ สวยมากๆเลยทุกคน แล้วก็สำหรับกระจกที่นี่นะคะ เขาจะให้เป็นกระจกเขียวตัดแสงนั่นเอง คุณสมบัติเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเลยจะช่วยสะท้อนความร้อน ไม่ให้ความร้อนเนี่ยเข้าสู่ในตัวบ้าน แต่ว่าแสงสว่างก็ยังสามารถส่องเข้าได้ถึงนั่นเองค่ะ ช่วยกันความร้อนให้เราอันนี้ใหม่ชอบนะ แต่เข้าไปดูด้านในของแบบบ้านเลเซ่กันดีกว่าค่ะ นี่คือด้านในของแบบบ้านเลเซ่ค่ะทุกคนค่ะที่นี่เนี่ยนะคะเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยมีความอบอุ่นแต่ว่าแฝงไปด้วยสีสันนะคะที่มีความสนุกสนานแต่เป็นสีสันที่ไม่หนักแล้วก็ฉูดฉาดจนเกินไปนั่นเองนะคะสไตล์การแต่งบ้านของเขาในบ้านตัวอย่างนี้คือสไตล์โบฮีเมียนนั่นเองหมายว่าจริงๆมันดีนะเพราะว่าพอเข้ามาค่ะมันมีความสดใสแล้วก็แฝงไปด้วยความ homey เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไอเดียเหล่านี้ไปตกแต่งในบ้านของเราเองก็ได้เลยนะคะสำหรับโซนแรกค่ะที่ใหม่เข้ามาตรงนี้นะคะจะเป็นโซนของ living นั่นเองนะคะพื้นที่ living area ที่นี่ถ้าสังเกตนะคะจะมีแสงสว่างแล้วก็ความโปร่งของพื้นที่บริเวณนี้ค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าด้านหน้าตรงนี้เป็นประตูกระจกทางเข้าใช่ไหมเป็นประตูกระจกสไลด์ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะเขาเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยค่ะทุกคนแล้วพอเปิดออกไปอ่ะเขาก็จะมีพื้นที่สีเขียวส่วนข้างบ้านด้วยมันก็จะช่วยเบรกแบบพื้นของความร้อนทำให้พอมีสีเขียวยิ่งสบายตาเข้าไปใหญ่เลยค่ะ living ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะวางโซฟาประมาณสามที่นั่งได้กำลังดีเนาะถ้าไม่เป็นรูปตัว L นะโต๊ะนะคะขนาบด้านข้างของโซฟาได้เลยมี coffee table มี armchair เก้าอี้ stool ได้นะคะส่วนผนังอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะคะทุกคนตรงนี้สามารถทำเป็นผนังของดูทีวีได้นะคะเราจะบิ้วเป็นชั้นวางทีวีแบบนี้ก็ได้เนาะส่วนตรงนี้เป็นบันไดที่ขึ้นไปชั้นสองนั่นเองนะคะ Mood and Tone ของที่นี่ที่มันดู homey แล้วก็น่าอยู่แบบนี้ในแบบบ้านเลเซ่เพราะว่าทางโครงการค่ะเขาให้พื้นเป็น เอส พี ซี ลายไม้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปเสียสตางค์ปูพื้นเพิ่มแล้วนะคะบวกกับ floor to ceiling ชั้นล่างจะอยู่ที่ สองจุดหกห้า เมตรด้วยกันค่ะ ห้องนอนที่สี่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะทุกคนใหม่บอกเลยว่าถ้าบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้องตรงนี้คือเหมาะมากๆเลยเพราะว่าท่านไม่ต้องเดินขึ้นแล้วก็ลงบันไดที่สำคัญเป็นห้องที่วิวดีมากๆเลยนะคะเราสามารถที่จะมองเห็นวิวส่วนด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างบ้านได้เลยค่ะในห้องนี้ค่ะเราจัดวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนนะคะประมาณไซส์ห้าฟุตเนี่ยกำลังดีมีพื้นที่เหลือไว้วางโต๊ะข้างเตียงด้วยนะคะถ้าปลายเตียงอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เราจะติดกระจกบานใหญ่เอาไว้ดูความเรียบร้อยหรือว่าเราแต่งตัวตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะหา armchair สักหนึ่งหรือว่าอาจจะมี recliner ไว้สำหรับผู้สูงอายุในห้องนี้ก็ได้แล้วก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับบิวตู้เสื้อผ้ายังได้เลยค่ะทุกคนไฮไลท์ของห้องนี้ใหม่บอกเลยนะคะว่าเป็นห้องที่แบบ ถ้าให้เลือกอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยใหม่อยากอยู่ห้องนอนนี้มากเพราะว่าเขามีประตูเปิดออกไปบริเวณสวนด้านหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ และบริเวณด้านหน้านี้ค่ะทุกคนเราสามารถที่จะทำให้กลายเป็นสวนหินสวนสไตล์อังกฤษเป็นมุมไว้นั่งจิบกาแฟก็ได้นะถ้าในกรณีที่ด้านในอ่ะเราทำเป็นห้องทำงานอะไรเงี้ยตรงนี้ก็อาจจะทำให้เป็นบ่อปลาก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะมาดูพื้นที่ของ dining กันบ้างดีกว่านะคะทุกคนซึ่งตำแหน่งของโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่าพื้นที่โซน dining เนี่ยนะคะจะเชื่อมต่อกันเลยค่ะกับพื้นที่ของ living ถ้าเปิดประตูเข้ามาเราจะมองเห็นพื้นที่ทั้งสองเนี่ยเขา connect กันนะคะเพราะว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมบางคนอาจจะนั่งทานข้าวไปด้วยดูทีวีไปด้วยแล้วก็เด็กๆอาจจะเล่นอยู่ที่บริเวณโซฟาเนี่ยจะทำให้บริเวณนี้นะคะสมาชิกในครอบครัวเราได้ใช้เวลาร่วมกันนั่นเองนะคะโต๊ะทานข้าวแบบในบ้านเลเซ่ค่ะวางโต๊ะทานข้าวประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งกำลังดีนั่นเองนะคะหรือเราจะปรับเปลี่ยนไอเดียโต๊ะทานข้าวนะคะด้านหลังให้ทำเป็นลักษณะโซฟารูปตัว L แบบนี้ก็ได้ด้านหน้าตรงนี้ค่ะก็เพิ่มเก้าอี้อีกจากสามตัวเข้ามาก็จะทำให้พื้นที่ทานข้าวของเราเนี่ยใหญ่มากขึ้นนะคะเวลาที่มีสมาชิกมาที่บ้านเราก็จัดปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลยเพิ่ม chandelier อีกสักหน่อยทำให้ในบ้านนี้ดูหรูหราหรือว่าอบอุ่นนั่นเองนะคะด้านหลังอะค่ะเขาจะเป็นหน้าต่างให้นะคะหนึ่งจุดด้วยกันนะคะและตรงนี้เนี่ยเขายังจะมี space เหลือก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่ของห้องครัว บริเวณนี้เราจะบิวนะคะเป็นตู้โชว์ก็ได้หรือว่าจะทำเป็นมุมกาแฟนะคะอาจจะเป็น pantry เล็กๆนะคะไว้สำหรับจัดเตรียมแบบอาหารต่างๆไว้บริเวณนี้ก็ได้หรือบางบ้านอยากจะวางตู้เย็นอีกสักหนึ่งไว้ตรงนี้ก็ได้ติดกันค่ะจะเป็นพื้นที่ของห้องครัวที่นี่เนี่ยเขาจะให้เป็นห้องครัวปิดมิดชิดเลยค่ะ สำหรับพื้นที่ห้องครัวของแบบบ้านเลเซ่ค่ะทุกคนค่ะที่นี่เนี่ยเขาดีไซน์พื้นที่ครัวกับ laundry เอาไว้ด้วยกันนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลทำความสะอาดแล้วก็ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากๆและไม่คับแคบด้วยนะทุกคนขอดูเป็นโซนครัวก่อนดีกว่านะคะตรงนี้ค่ะเราสามารถนะคะบิวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยให้เป็นลักษณะทรงแนวยาวแบบนี้ได้นะคะมีหน้าต่างให้หนึ่งจุดค่ะล้างจานตรงนี้ได้เลยส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นพื้นที่ของ cooking อาจจะติดพวก hood ดูดควันก็ได้นะคะถ้าทำกับข้าวหนักเราเปิดระบายอากาศได้หน้าต่างตรงนี้หนึ่งจุดแล้วนะยังมีหน้าต่างในส่วนของ laundry ตรงนี้ให้ระบายอากาศได้อีกหนึ่งจุดเช่นเดียวกันนะคะทุกคนพื้นที่ laundry ตรงนี้ค่ะวางนะคะเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตรงนี้ได้เลยด้านข้างค่ะก็บิวชุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์หรือว่าเป็นชั้นต่างๆแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้มีพื้นที่เหลือค่ะไว้วางตู้เย็นได้เลยนะคะในครัวนี้อยู่สัก สองถึงสาม คนคนนึงซักผ้าไปอีกคนนึงทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้แบบสบายเลยค่ะและเขามีประตูที่เปิดเชื่อมออกไปบริเวณส่วนด้านหลังบ้านด้วยค่ะ ทุกคนค่ะหมายจะบอกว่าตำแหน่งของห้องครัวเนี่ยที่เขาวางไว้จุดนี้เนี่ยนะคะข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือเพื่อให้ใกล้กับประตูทางเข้าที่เชื่อมจากบริเวณที่จอดรถนั่นเองค่ะประตูบานนี้แหละค่ะเวลาที่เราซื้อของแล้วก็ลงจากรถเนี่ยเราก็สามารถเข้าประตูตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงเข้าสู่ห้องครัวได้เลยถ้าวันไหนที่เรามีแขกมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ความเป็นส่วนตัวสำหรับแขกด้วยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับเราในการเดินจากประตูตรงสู่ห้องครัวนั่นเองนะคะติดกันค่ะบริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ สำหรับห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างของแบบบ้านเลเซ่นี่นะคะ ทุกคนจะเป็นห้องน้ำแบบ full function เลยค่ะ เขาแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้เรียบร้อยเลย เราจะใส่ฉากกั้นหรือว่าจะใส่พวกม่านห้องน้ำก็ได้นะคะ แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องของความอับชื้นนะ เพราะว่าเขามีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศลดความอับชื้น แล้วก็แสงสว่างสามารถส่องเข้าได้ถึงนั่นเองค่ะ ส่วนประตูบานนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ห้องนะทุกคนได้ประตูบานใหญ่แบบนี้นี่คือห้องเก็บของนั่นเองค่ะ ห้องเก็บของนี้เก็บของได้จุมากๆ แล้วก็ของชิ้นใหญ่ชิ้นสูงเนี่ยค่ะ เก็บได้เลยบันไดนะคะ อุปกรณ์แบบดูแลบ้านต่างๆ สว่งสว่านกระเป๋าเดินทาง ใครที่แบบมีของต่างๆ ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน ห้องเก็บของนี้ค่ะ คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้ เก็บได้จุแล้วก็เยอะมากๆ ไป อันนี้หมดฟังก์ชันด้านล่างแล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองของแบบบ้านเลเซ่กันค่ะ โครงสร้างบันไดของแบบบ้านเลเซ่ค่ะ ที่นี่เขาจะให้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ เวลาที่เราขึ้นแล้วก็ลงบันไดเนี่ยจะไม่มีเสียง แล้วก็จะสัมผัสได้ถึงความแน่นของบันไดนั่นเอง ที่สำคัญหน้าบันไดของเขากว้างเหยียบได้เต็มเท้านะคะ เขาปิดทับด้วยไม้ค่ะ เข้าชุดกันเลยกับราวจับบันไดนั่นเองนะคะ พอมาถึงชั้นสองของแบบบ้านเลเซ่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นชั้นแห่งการพักผ่อนแล้วค่ะ ชั้นสองนะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำ Floor to ceiling ชั้นสอง จะอยู่ที่ สองจุดหก เมตรนั่นเองนะคะ ส่วนพื้นที่ให้เป็นลามิเนตลายไม้ค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่ายแล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนนะคะ นุ่มสบายเท้าแล้วก็ไม่เย็นเท้าด้วยค่ะ ไป พาไปดูห้องที่เป็นหัวใจหลักของชั้นสองนี้เลยก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom ของแบบบ้านเลเซ่ค่ะ ทุกคนเขาจะให้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะทำให้เราง่ายต่อการแบ่งโซนต่างๆในห้องนอนแล้วก็จัดวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่นี่กว้างขวางอยู่สบายเลยค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ได้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน King Size แล้วก็ Queen Size แบบนี้เลยค่ะ โต๊ะข้างเตียงทั้งสองได้เลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งถ้าอยากจะมีทีวีในห้องนอน มีชั้นวางทีวี ชั้นวางของหรือแม้กระทั่งโต๊ะทำงานบริเวณนี้ก็วางได้ค่ะและพื้นที่โซนนอนตรงนี้ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเลยนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นหน้าต่างแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ทำให้พื้นที่บริเวณนี้ได้แสงสว่างจากด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ ขนาดหัวเตียงเนี่ยค่ะจะมีหน้าต่างให้สองจุดด้วยกันทำให้แสงสว่างเข้ามาในห้องนอนของเราเนี่ยได้อย่างเพียงพอ และยังมีพื้นที่เหลือไว้สำหรับแบ่ง walk-in closet อยู่ด้านนู้นค่ะ โอ้โห ทุกคนค่ะ มุมนี้นะคะดีมากๆเลยสำหรับ walk-in closet นะคะ เพราะว่าเป็นจุดหนึ่งเลยที่แสงสว่างจากธรรมชาติเข้ามาได้ดีมากๆนะคะ ในห้องแต่งตัวของเราในห้อง master bedroom ตรงนี้มีหน้าต่างให้ หนึ่ง จุดนะคะ พื้นที่ walk-in closet เนี่ยเราสามารถ build ตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดาน สองจุดหก เมตรได้เลย ผนังด้านนี้นะคะ ที่จะเป็นผนังของห้องน้ำเราก็ติดกระจกบานใหญ่เต็มตัวเอาไว้ดูเวลาที่เราแต่งตัว แสงสว่างจากธรรมชาติเข้ามามันทำให้ผู้หญิงอย่างเราแต่งหน้าแต่งตัวได้ง่ายด้วย และติดกันเลยค่ะ เป็นห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นั่นเอง สำหรับห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ค่ะ เขาจะแยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกที่ชัดเจนเลยนะคะ พื้นที่โซนเปียกตรงนี้เราจะใส่ฉากกั้นหรือว่าม่านห้องน้ำก็ได้ แล้วก็ผนังตรงนี้ค่ะ เขาจะเบิ้ลออกมาเพื่อทำช่องไว้ให้เราสำหรับวางพวกขวดแชมพูเจลอาบน้ำอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีหน้าต่างตรงนี้ไว้ให้หนึ่งจุดด้วยเอาไว้เปิดระบายอากาศ แล้วก็แสงเนี่ยค่ะ จากธรรมชาติจะเข้ามากลางวันนะแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ของโซนแห้งอะค่ะ ก็สุขภัณฑ์ต่างๆ มีกระจกอ่างล้างหน้าให้ครบเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับห้องนอนที่สองค่ะทุกคนห้องนี้อยู่โซนด้านหน้าบ้านนะคะ ใหม่แนะนำเลยถ้าเราไม่อยากจะบิวตู้เสื้อผ้าแบบสูงจรดฝ้าเพดานเนาะเราก็อาจเนี่ยนะคะจะทำเป็นชั้นไว้สำหรับแขวนเสื้อผ้าแบบนี้ก็ได้ แต่จริงๆอ่ะถ้าเราจะบิวเป็นตู้หมายว่าก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าฝุ่นต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะไม่แบบอยู่บนหลังตู้อะไรเงี้ยถ้าเราบิวได้สูงจรดฝ้าเพดานไปเลยเนาะสำหรับห้องนอนที่สองนี้ค่ะวิวดีน่าอยู่มากๆ อยู่โซนด้านหน้าไม่พอนะคะเขายังจะมีหน้าต่างให้บริเวณนี้ด้วยทุกคน เรามองเห็นวิวด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างบ้านได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งห้องที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าวางเฟอร์นิเจอร์ไซส์ใหญ่ได้ครบเลยนะคะ เตียงนอน ห้า ฟุตกันไปเลยค่ะ บริเวณนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะทำงานก็ได้ แถมยังมีพื้นที่เหลือไว้วางโต๊ะข้างเตียง หรืออาจจะติดตั้งทีวีไว้ในห้องนอน รวมถึงชั้นวางทีวีก็สามารถทำได้ค่ะ และห้องนี้ค่ะคือห้องนอนที่สามค่ะทุกคนห้องนอนนี้นะคะ อยู่โซนด้านหลังของบ้าน ไม่ต้องกังวลเลยนะ ห้องนี้แสงสว่างถึงแน่นอนค่ะ เพราะมีหน้าต่างทั้งสองด้านนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนั่นเอง ถ้าสมาชิกไม่เยอะอะค่ะ ห้องนี้ใหม่แนะนำนะคะว่าให้ปรับเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นห้องเสื้อผ้าก็ได้นะ หรือว่าบางคนอาจจะทำเป็นห้องทำงานแบบนี้ทำงานอดิเรกไลฟ์สด หรือว่าอาจจะเป็นฟิตเนสส่วนตัวในบ้านก็ได้เอาไว้เล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามีสมาชิกเยอะหน่อยห้องนี้ถ้าเป็นห้องนอนใหม่แนะนำเลยว่าเตียงนอนประมาณสามฟุตครึ่งกำลังดี และมีพื้นที่เหลือไว้สำหรับวางพวกตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งด้วยค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายของแบบบ้านเลเซ่ค่ะทุกคนคือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้เขาจะใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องนอนที่สามค่ะ ด้านในก็มีขนาดกว้างขวางนะคะ แบ่งเป็นสองฝั่งระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกเราสามารถใส่ฉากกั้นนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำในโซนเปียกเนี่ยกระเด็นมาสู่โซนแห้งได้เลย แล้วก็มีหน้าต่างค่ะทุกคนอันนี้นะคะ เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นได้ แล้วก็แสงสว่างเนี่ยส่องเข้ามาได้ในช่วงเวลากลางวันกำลังดีไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะไม่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงอยากจะมาชมด้วยตาตัวเองแล้วกับแบบบ้านเลเซ่จริงๆอ่ะโครงการนี้เขาเดินทางมาง่ายแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ ตัวโครงการอณาสิริ ศาลายาปิ่นเกล้าหาไม่ยากค่ะ อยู่บนถนนสำเร็จพัฒนา ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา การเดินทางเข้าแล้วก็ออกโครงการนี้สะดวกนะคะ เพราะว่าเดินทางได้ทั้งถนนกาญจนาภิเษกและถนนบรมราชชนนีค่ะ ถ้าใครจะใช้ทางด่วนเพื่อเดินทางเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองอย่างจตุจักรลาดพร้าวแล้วก็รัชดาค่ะ อยู่ที่โครงการนี้ถือว่าสะดวกนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับจุดขึ้นแล้วก็ลงทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก หรือทางด่วนประจิมรัถยาด่านฉิมพลีค่ะนอกจากนี้ยังสามารถใช้ถนนบรมราชชนนีและทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี สามารถวิ่งตรงเข้าไปโซนปิ่นเกล้าแล้วเชื่อมโยงเข้าสู่พื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ได้โดยตรงเลยค่ะ และในอนาคตจะมีถนนสายใหม่ที่เชื่อมต่อนครอินทร์ศาลายามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทาง เพื่อช่วยแก้ปัญหารถติดบริเวณถนนกาญจนาภิเษกและถนนบรมราชชนนีนะคะ ซึ่งถนนสายใหม่นี้นะคะ เขาจะเริ่มก่อสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เองค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเราจะเดินทางสะดวกมากเลยนะนอกจากนี้ยังมีรถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยายสถานีศาลายามาอยู่ใกล้ๆกับโครงการอีกด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะทุกคน เพราะถ้าเราถามถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตในย่านนี้ค่ะหมายบอกเลยว่าเขามีให้ครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลศาลายา แมคโครศาลายา โลตัสศาลายา มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา และศูนย์แพทย์กาญจนาภิเษกก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการนี้เองค่ะ เห็นไหมคะว่าโครงการอณาสิริ ศาลายาปิ่นเกล้าโครงการนี้เนี่ยเขาเดินทางสะดวกจริงๆนะคะ แล้วใครที่ อยู่อาศัยในโซนศาลายาปิ่นเกล้าก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทำเลดีๆแบบนี้เนี่ยน่าจับจองเป็นเจ้าของและน่าอยู่อาศัยมากๆ และใครนะคะที่อาจจะไปทำงานนะคะในโซนพวกแบบปิ่นเกล้าจตุจักรลาดพร้าวหรือว่าดินแดงหรือแม้กระทั่งโซน ซี บี ดี เนี่ยหมายบอกเลยว่าจากโครงการไปเนี่ยเดินทางง่ายสะดวกทำให้ชีวิตของเราง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแต่บางคนอ่ะอาจจะสะดวกในการเดินทาง แต่บางคนชอบกับที่จะอยู่อาศัยภายในโครงการพร้อมกับดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้หมายบอกเลยนะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อย่างคลับเฮาส์ทุกคนเห็นอยู่นี้เนี่ยเหมือนมากๆเลยเหมือนเรานะคะอยู่ในเมืองตากอากาศมากๆเลย นั่นก็เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ว่าโครงการนี้เขาได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากเมืองตากอากาศในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จึงนำแรงบันดาลใจเหล่านั้นนะคะมาตกแต่งคลับเฮาส์ให้สวยงาม และไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวทุกคนค่ะคลับเฮาส์ที่นี่เนี่ยยังรองรับทุกการทำกิจกรรมของทุกคนในครอบครัวแล้วก็ตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์มากๆเลย เริ่มจากไลฟ์สไตล์แรกถ้าชอบออกกำลังกายแบบว่ายน้ำกลางแจ้งแนะนำที่นี่เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสระว่ายน้ำนะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะทุกคนแล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนริมสระให้ด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีไลฟ์สไตล์ชื่นชอบการทำงานในบรรยากาศที่ชิลๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่อยากทำงานอยู่ที่บ้านที่นี่เขาจะมีพื้นที่โซนที่เป็น co-working space ให้เรานั่งทำงานไปด้วย แล้วก็มองเห็นวิวสวยงามของโครงการด้วยนะคะ ส่วนออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งคือออกกำลังกายในร่มที่เน้นเป็นทางฟิตเนสไม่ว่าจะ cardio หรือว่า weight training ชั้น สอง ของคลับเฮาส์ตรงนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ และมีพื้นที่โซน outdoor ไว้นั่งพักผ่อนด้วยนะคะ นอกจากคลับเฮาส์แล้วค่ะ ที่โครงการอณาสิริ ศาลายาปิ่นเกล้านะคะเขาจะมีพื้นที่สวนส่วนกลางที่จะเชื่อมพื้นที่กันมาเลยนะทุกคนสวนที่นี่สวยมากๆเลยนะคะเขาลงต้นไม้ขนาดใหญ่เอาไว้ให้ร่มรื่นด้วยนะคะแล้วก็มี pavilion แบบที่หมายอยู่ตรงนี้ด้วยถ่ายรูปนี่คือสวยมากๆเลย feel เหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะทุกคนสำหรับพื้นที่ของสวนส่วนกลางค่ะเราสามารถมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจมาเดินรับลมรับอากาศชิลๆได้เลยนะคะนอกจากความสวยงามของสวนส่วนกลางที่นี่แล้วเนี่ยเขายังจะมีแสนสิริ Backyard ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของทางแสนสิริเลยค่ะเป็นแปลงผักสวนครัวที่เราสามารถนำผักเหล่านั้นนะคะกลับไปประกอบอาหารทานที่บ้านได้และค่าส่วนกลางที่นี่ไม่บอกเลยค่ะไม่แพงแค่ สี่สิบหก บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองที่ค่าส่วนกลางของเขาไม่แพงนั่นก็เพราะว่าพื้นที่นะคะในส่วนของคลับเฮาส์เนี่ยทางโครงการเขาได้ติดตั้ง solar roof ค่ะซึ่งเป็นพลังงานสะอาดนะคะจากพระอาทิตย์นี่แหละนำกลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราได้ใช้ในพื้นที่ของคลับเฮาส์ทำให้เราประหยัดค่าส่วนกลางไปอีกอุ้ยเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนสุดท้ายที่จะพามาดูของโครงการอณาสิริ ศาลายาปิ่นเกล้าก็คือระบบรักษาความปลอดภัยค่ะทุกคนที่นี่เนี่ยนะคะเขาดูแลกันแบบ Live ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นบริการมาตรฐานความปลอดภัยจากทางแสนสิริเขาเลยค่ะที่บริเวณ main gate แห่งนี้นะคะมีรปภและก็กล้อง ซี ซี ที วี ที่ดูแลลูกบ้านเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะยังมี Real Time Guard Tour นะคะที่จะคอยดูแลทุกจุดทั่วทั้งโครงการให้กับลูกบ้านอีกด้วยค่ะส่วนการเข้าออกนะคะของโครงการถ้าเป็น Resident จะเข้าออกด้วยระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี Sensor ค่ะเป็นการอ่านป้ายทะเบียนรถอัตโนมัตินั่นเองประตูก็จะทำการเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะส่วน Visitor ค่ะก็จะเข้าด้วยระบบ วี เอ็ม เอส System นะคะเป็นการบันทึกข้อมูลที่รวดเร็วแม่นยำโดยที่ไม่ต้องทิ้งบัตรไว้ที่รปภค่ะ ไหมพาดูครบแล้วนะคะกับโครงการอณาสิริ ศาลายาปิ่นเกล้าค่ะโครงการนี้ไหมบอกเลยนะว่าใครที่กำลังรอโครงการที่อยู่อาศัยที่จะทำให้เราเนี่ยได้ feel เหมือนพักผ่อนในเมืองตากอากาศแถบเมดิเตอร์เรเนียนในทุกๆวันโครงการนี้คือใช่แล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนนะคะแถมตัวบ้านของเขาเองยังสวยแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานด้านในบ้านนี่คือครบครันมากๆและมีให้เลือกตั้งแต่บ้านแฝดไปจนถึงบ้านเดี่ยวด้วยค่ะสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการอณาสิริ ศาลายาปิ่นเกล้านะคะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทไปจนถึง เก้า ล้านบาทค่ะส่วนแบบเลเซ่นะคะที่ไหมพาไปดูวันนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวนั่นเองพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตรราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดล้านสองแสน บาทค่ะแต่ว่าตอนนี้ทางโครงการนี้นะคะทุกคนค่ะเขามีส่วนลดพิเศษมอบให้เราสูงสุดอีก สามแสน บาทและไม่พอค่ะยังฟรีนะคะค่าใช้จ่ายวันโอนค่ะแล้วก็ค่าส่วนกลางให้อีกสองปียังไม่หมดนะยังมีอีกแค่บอกว่ามาจาก Home Buyer จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาท คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มไม่บอกเลยนะว่าวินาทีนี้โครงการนี้น่าสนใจมากๆ แล้วก็ทำเลเขาสะดวกด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ แนะนำให้มาเยี่ยมชมโครงการด้วยตาของเราเองดีกว่าสำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนั่นเองค่ะอ่ะเสร็จจากโครงการนี้นะคะ ใหม่จะพาทุกคนไปหาของกินอร่อยๆ วันนี้เฉลยเลยดีกว่า จะพาไปที่ โอ เซเว่น Return Cafe Bakery and Coffee House ค่ะ ที่นี่นะคะเขามีอาหารให้หลากหลายมาก ญี่ปุ่น อิตาเลียน อาหารไทยนะคะ เบเกอรี่ หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มไปที่เดียวครบเลยค่ะ อุ๊ยน่าทานมาก ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่นะคะก็คือ โอ เซเว่น Return Cafe Bakery and Coffee House นั่นเองค่ะ ร้านเขาน่ารักมากอยู่ติดริมถนนพุทธมณฑลสาย ห้า นะคะ จากโครงการอณาสิริศาลายาปิ่นเกล้าอ่ะมาแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ก็มาถึงที่ร้านแล้ว ที่นี่ค่ะ เมนูอาหารเขาน่าทานมาก แล้วก็เบเกอรี่เขาก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปขอสั่งก่อนแล้วก็เล็งที่นั่ง แล้วเดี๋ยวจะไปดูว่าสั่งเมนูอะไรค่ะ สดชื่นชื่นใจเย็นฉ่ำ แนะนำก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เนี่ยค่ะที่ใหม่มานั่งอยู่นี้ก็คือเมนูที่ถือว่าเป็น signature ของทางร้านเริ่มจากเครื่องดื่มก่อนเลยที่ใหม่สั่งมานี่เป็นโกโก้ปั่นนะส่วนตัวคือชอบข้างบนเนี่ยเขาจะ top ด้วยไอศครีมค่ะ ต่อมานะคะเมนูนี้อากาศร้อนต้องทานอะไรที่เย็นๆเปรี้ยวๆให้ฉ่ำใจนะคะ The Queen ค่ะเขาจะเป็นน้ำเสาวรสนะคะผสมกับสับปะรดนั่นเองนะคะเขาก็จะมีเลมอน on top ด้วยเลมอนนะคะมีแบบตัวที่เป็นองุ่นนะคะสตรอเบอรี่แล้วก็สับปะรดนะคะรวมถึงแอปเปิลเขียวจัดมาสวยงาม ต่อมาค่ะเครื่องดื่มถ้าจะเป็นกาแฟนะคะเมนูนี้ก็คือ Dirty Caramel นั่นเองค่ะก็สั่งมาแบบให้ดูหลากหลายเนาะเพราะว่าอาหารเขาหลากหลายมากส่วนอาหารวันนี้ค่ะมาจากหลายแบบหลายแบบมากทุกคนเริ่มจากนี้ก็เลยอาหารเหนือ เป็นคาเฟ่ที่มีอาหารเหนือเป็นคุ้มขันโตกเสิร์ฟมาแบบนี้เลยค่ะข้างในนะคะเขาจะมีแบบข้าวเหนียวนะคะน้ำพริกหนุ่มนะคะน้ำพริกอ่องนะมีแคบหมูนะคะไส้อั่วฮังเลแล้วก็แกงโฮะนั่นเองนะคะถัดมานะคะอาหารญี่ปุ่นวันนี้เป็นข้าวหน้าแซลมอนเทริยากินะคะ แล้วก็มี wrap เนื้อค่ะดูเป็นแบบว่าของฝรั่งหน่อยนะคะต่อมาเลยค่ะปิดท้ายนี่เป็นสเต็กแซลมอนนั่นเองนะคะแล้วก็น้ำที่ราดมานี่ก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านด้วยนะคะอ่าเราจะเริ่มทานกันตั้งแต่อาหารเหนือก่อน landing ที่ประเทศไทยก่อนนะคะทางภาคเหนือทุกคน เห็นแล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปทางภาคเหนือเนาะก็หาคาเฟ่ที่มี อาหารเหนือ เผ็ดเข้มข้นสถาน อืม อร่อยน้ำพริกอ่องค่ะ อือหือ อือดูจุ้ยมากเลยราดเข้าไปอีกนิดนึงอืม ข้างนอกผิวกรอบ ข้างในนุ่ม อร่อย แรปเนื้อของเขาคือ เนื้อแรปเขาชิ้นใหญ่มาก ดูสิคะ แล้วเนื้อของข้างในฉ่ำและจุยส์มาก นี่ค่ะ ฝากไว้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารแบบว่าคาเฟ่นั่งชิลๆสบายๆ แต่อาหารแบบจัดหนักได้แบบทุกประเทศนะคะ โอ เซเว่น Return Cafe Bakery and Coffee House ค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ติดริมถนนพุทธมณฑลสาย ห้า เก้าโมงเช้าจนถึง สามทุ่ม อาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารญี่ปุ่นนะคะแล้วแม้กระทั่งเครื่องดื่ม แล้วก็เบเกอรี่ไม่ควรพลาด อันนี้คือใหม่ขอทานของคาวก่อน แล้วเดี๋ยวใหม่ยังสั่งเซตของหวานด้วย ที่นี่ก็มีของหวานที่แนะนำเหมือนกันค่ะ ของคาวแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานค่ะทุกคน ที่นี่ที่ใหม่เลือกมาจะเป็น signature ของทางร้านนะคะ เริ่มกันที่อย่างแรกเมนูนี้ก็คือเค้กลอดช่องวัดเจดนั่นเองนะคะ เขาค่อนข้างจะมีแบบว่า feeling แบบอ่อนนุ่มนิดนึงอะทุกคน เราต้องรีบทานนะคะ ต่อมาค่ะเป็นคัสตาร์ดเค้กค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือเป็นเค้กฝอยทองของเขา ฝอยทองจุกมาก เราจะมาเริ่มนะคะกันที่เค้กลอดช่อง เค้กลอดช่องวัดเจดนะคะทุกคน เขาจะมีน้ำราดเนี่ยค่ะ น้ำราดลอดช่อง ทานแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้องดอกไม้ออกก่อนนะคะ นี่มา สุดท้ายเลยใครนะคะที่กำลังมองหาโครงการที่อยู่อาศัยนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านแฝดหรือว่าบ้านเดี่ยวนะในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนใหม่แนะนำเลยค่ะกับโครงการอณาสิริศาลายาปิ่นเกล้าโครงการนี้สวยค่ะ ตัวบ้านสวยพื้นที่ส่วนกลางดีนะคะ แล้วเขาก็ออกแบบมาได้โดดเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ราคาเริ่มต้นของเขาก็ดีมาก เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง เก้า ล้านบาทนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นค่ะ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามแสน บาท ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน แล้วก็ค่าส่วนกลาง สอง ปี แล้วถ้าบอกว่ามาจาก Home Buyer นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาท แค่นั้นไม่พอ ในทำเลของโครงการอณาสิริศาลายาปิ่นเกล้าอนาคตนะคะ เขาก็จะมีตัดถนนเส้นใหม่ค่ะ ที่เชื่อมจากนครอินทร์นะคะ มาสู่ศาลายา แล้วก็จะมีรถไฟฟ้านะคะ ที่ขยายต่อนะคะ มาจนถึงสถานีมหิดลศาลายาอีกด้วยค่ะ มันบอกเลยว่า ลงทุนครั้งนี้ เพื่อที่อยู่อาศัยหรือว่าเป็นการลงทุนในอนาคตของเราในการทำอสังหาริมทรัพย์หมายว่าก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเหมือนกัน แล้วก็เป็นแบรนด์คุณภาพจากทางแสนสิริมาในระบบรักษาความปลอดภัยที่ดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รายละเอียดของโครงการค่ะ ไหมจะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ใครที่สนใจโครงการนี้ก็มาได้เลยค่ะ สำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนั่นเองนะคะ ส่วนครั้งหน้าค่ะ Home Around จะพาไปดูโครงการไหนและเช็คอินร้านอาหารอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะ คลิปนี้ใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะ